และต่อมานะครับเราออกจากกาแฟเด็กดอยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยว หนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สุด unseen นะครับ ในระหว่างทางก็ดูถนนเส้นทางไปด้วยนะครับ ถนนนี้คือถนนหนึ่งสองสองหก นะครับ คือเราเดินทางนะครับที่ผมจะไปก็คือที่บ้านผาเผือกนั่นเองนะครับ เป็นหมู่บ้านที่ เงียบสงบท่ามกลางหุบเขา แล้วก็สุด unseen ก็คือลานหินนะครับ ท่ามกลางหุบเขานะสวยงามมากๆนะครับ อันนี้ บ้านผาเผือกนะครับ อยู่ห่างจากกาแฟเด็กดอยประมาณ สิบ กิโล แล้วก็ขับรถประมาณ สิบห้า นาทีก็จะถึงละ นอกจากบ้านผาเผือกที่เป็นหมู่บ้านลับๆท่ามกลางหุบเขาเนี่ยในปัจจุบันที่ผมไปเนี่ยครับยังไม่ได้เปิดรับนักท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการเนาะแต่คนที่มาเที่ยวนะครับก็จะขับรถ เข้าไปด้านในผ่านตัวหมู่บ้านลงไปนะครับแล้วก็จะขึ้นไปตรงตรงเนินนะครับ มันจะมีเนินภูเขาอยู่เดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะสวยขนาดไหน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูทางกันก่อนนะครับเผื่อใครจะมาเที่ยวเนี่ย เรามาเที่ยวกาแฟเด็กดอยมาเที่ยวก๋วยเตี๋ยวห้อยขาขับเลยมาสิบกิโลนะครับมาเที่ยวกันที่บ้านผาเผือกกันได้นะ ในส่วนของทางเข้าก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราให้ดูก่อนก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะเผื่อใครมาเที่ยวจะได้วางแผนหรือว่าดูเส้นทางคำนวณการเดินทางการขับรถไปถูกนะครับ ตรงนี้ให้เราเลี้ยวซ้ายลงไปด้านล่างนะครับ ก็จะพาขึ้นไปตรงเนินภูเขาด้านในนะครับ ถนนอย่างที่ผมบอกนะครับ จะเป็นถนนคอนกรีตแบบนี้ค่อนข้างจะอาจจะดูแคบหน่อยนะ ก็ต้อง ตรงนี้ต้องระวังรถชาวบ้านอาจจะมีรถของชาวบ้านนะครับที่วิ่ง สวนขึ้นมาได้ ก็โปรดระวังนิดหนึ่งแต่ทางโดยรวมนะครับขับสบายนะครับไม่ไม่น่ากลัวนะ เมื่อเราเข้ามาด้านในนะครับ ขึ้นมาด้านบนเนี่ยก็จะเป็นทางประมาณนี้เหมือนกันเป็นทางคอนกรีตแบบเนี้ย เดี๋ยวจะมีจุดจอดรถข้างหน้านะครับ จะสามารถจอดรถได้ตรงไหล่ทาง ในตัวของบ้านผาเผือกที่ผมบอกไปนะครับ นอกจากเป็นหมู่บ้านที่อยู่ท่ามกลางหุบเขาแล้วไฮไลท์ของที่นี่ก็คือ ในตัวของที่เป็นลานลานแบบนี้จะมีก้อนหินนะครับลานบนเนินภูเขาเนี่ยจะมีก้อนหินนะครับ ขาวดำเนี่ยเรียงรายสลับซับซ้อนสวยงามเลยนะครับ แล้วก็จะมีทิวเขานะครับที่รายล้อมที่ตรงนี้อยู่ ในตอนที่ผมมาเนี่ยจะเป็นช่วงของฤดูหนาวนะครับ ก็อาจจะดูแห้งๆไปนิดนึง แต่ก็ยังสวยงามอยู่นะครับ ผมคิดว่าถ้าใครอยากเห็นความเขียวขจีเนี่ยให้มาช่วงของฤดูปลายฝนต้นหนาวนะครับ คิดว่าน่าจะเจอกับความเขียวขจีของต้นไม้และพืชผักของชาวบ้านนะครับ ก็จะได้ความสวยไปอีกแบบหนึ่ง ในส่วนตรงนี้ผมก็จะพามาดูนะครับ ว่าบรรยากาศของที่นี่ประมาณไหนสวยยังไงแบบนี้นะครับเผื่อใครจะมาเที่ยวก็ แนะนำนะครับ ขับรถเลยจากก๋วยเตี๋ยวห้อยขามาประมาณ สิบ กิโลนะครับ มาเที่ยวกันที่นี่ได้ แล้วข้างในก็มีทางเดิน ให้เราเข้าไปเที่ยวชมได้เหมือนกันนะครับ ส่วนในคลิปนี้ผมก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้นะครับ คือบ้านผาเผือกเป็นอีกหนึ่งสถานที่ลับที่ unseen นะครับ อยากให้มาเที่ยวกันไม่ไกลนะครับ ฝากไว้ด้วย ส่วนคลิปแนะนำนะครับ บ้านผาเผือกผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อไปบ้านรักไทยกันเลยนะครับ ก็จากที่บ้านผาเผือกเนี่ยไปบ้านรักไทยอีกประมาณ แปดสิบ กิโลนะครับ ก็เดินทางอีกประมาณ สอง ชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมงครึ่งนะครับไปเราไปต่อกันเลยนะครับ